เปิดเผยแล้วส่องความแสบ สาวตัดเชือก ช่างทาสี ตำรวจเผยพฤติกรรมป่วนประจำเดือน ยังคงเป็นประเด็นและถูกพูดถึงอย่างมาก จากกรณีการตัดเชือกโรยตัวของช่างทาสีเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติบุคคลประจำลุมพินีคอนโดปากเกร็ดนำช่างประจำอาคารเข้าให้การกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองปากเกร็ดเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม ซึ่งผู้ต้องสงสัยเป็นผู้หญิงอายุ 34 ปี อาศัยอยู่ที่คอนโดชั้นที่ 21 ทราบชื่อคือนางสาวนิชานันท์แซ่โต๊ะทางชุดสืบสวนสภ.เมืองปากเกร็ดได้ประสานงานทางผู้จัดการนิติบุคคลประจำคอนโดลุมพินีเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาเข้าตรวจสอบที่บริเวณห้องพักแต่นางสาวนิชานันท์ได้หยิบโทรศัพท์มือถือเข้ามาถ่ายภาพเจ้าหน้าที่ที่ชุดสืบสวนทุกนายพร้อมทั้งขู่ว่าจะฟ้องเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจทำแบบนี้เบื้องต้นให้ความร่วมมือด้วยดีในการตรวจสอบห้องพัก ส่วนพฤติกรรมที่ผ่านมาพบว่าหญิงรายนี้มักมีเรื่องร้องเรียนโทรเข้ามาที่สภ.เมืองปากเกร็ด1 เดือนจะโทรเข้ามาไปหลายๆครั้งพร้อมทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่ส่วนรับแจ้งเหตุว่า
ทาสี ดีๆเด้ออ้ายเอ้ย
มีเหตุนี้เกิดขึ้นตรงนู้นตรงนี้เมื่อไปตรวจสอบมักไม่พบอะไรที่ร้องเรียนจนเจ้าหน้าที่สภ.เมืองปากเกร็ดจำเสียงและเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาจนรู้ถึงพฤติกรรมได้ดีว่านางสาวนิชานันท์เป็นคนโทรศัพท์เข้าไปร้องเรียนเป็นประจำเบื้องต้นทางตำรวจตรีไพศาลวงราชมงคลผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเตรียมให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกหญิงรายดังกล่าวมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่แหละ แรงงานคนจน ยาใจคนจน สั้น 27เนี่ยเพิ่นไต่ลงมาฮอดสั้นเฮา 26เขาขอเข้าห้อง ชั้น